สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ goodmate นะครับน้ำนมข้าวโอ๊ตสูตรช็อกโกแลตนะครับตรงนี้นะครับก็เขียนว่าไม่มีนมวัวไม่มีถั่วเหลืองไม่มีกลูเตนปราศจากถั่วไม่แต่งสีไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายเจนะครับดังนั้นแล้วก็วีแกนด้วยดังนั้นคนที่เป็นเจกับวีแกนทานได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างครับก็นะครับค่อนข้างที่ออกแบบอะไรออร์แกนิกมากนะครับแบบชีวจิตมากเลยเพราะไม่ใส่อะไรสักอย่างนะครับมาจ้า ตึ๊ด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 นี่สีนะครับก็ประมาณนี้จ้าถ้าเกิดดูด้วยสีนะครับที่ดูด้วยตาเปล่านะครับก็จะเหมือนกับสีของนมช็อกโกแลตทั่วไปนะครับโอเคคราวนี้ดมกลิ่น โอเคนะ ก็ถือว่าเป็นกลิ่นนมช็อกโกแลตนะครับถ้าเกิดได้พี่หลับตาดมเลยไม่รู้อะไรนะ โอเคอันนี้คือนมช็อกโกแลตคราวนี้ชิมรสชาติครับ โอเคครับตัวเนี้ยเขาบอกนะครับว่าถ้าไอ้เนี่ยหลับตากินโดยไม่รู้อะไรนะไอ้เนี่ยมันรสชาติสัมผัสนะครับเหมือนนมวัวที่ทำจากช็อกโกแลตเลยนะครับซึ่ง แต่เขาไม่มีนมวัวไงแล้วก็ค่อนข้างจะดีคือหนึ่งนะครับช็อกโกแลตเขาเข้มข้นอย่างที่สองนะครับก็ไม่หวานนะครับโอเคครับก็สำหรับคนนะครับที่ชอบ feeling อะไรอะ นมช็อกโกแลตน่ะที่มีรสชาติเข้มข้นแล้วก็ไม่หวานตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบนมช็อกโกแลตแบบหวานๆก็ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็แบบว่าไม่หวานนะโอเคโอเคชอบตรงความไม่หวานของมันนี่แหละครับแล้วก็ตัวนี้นะครับได้น้ำตาลมา7 กรัมนะครับก็ประมาณนี้เลยจ้ะตอนแรกนะครับว่านึกว่ามันไม่อร่อยนะครับเพราะมันไม่ใส่อะไรมาสักอย่างนะมันเปิดสักเยอะมากครับแต่ความจริงคนธรรมดาก็กินได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นรสชาติของนมช็อกโกแลตแบบเข้มข้นแล้วก็ไม่ค่อยหวานครับโอเคครับไม่จบการรีวิวคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะครับก็มีช่องทางของธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือนะครับสามารถร่วมสมัครเป็นสมาชิกในช่อง YouTube ของพี่อันได้ครับเพื่อเป็นการสนับสนุนพี่แบบรายเดือนครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม